สวัสดีค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางชยภูมิมาศขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตาคันชันตุเทวตา สัทธมังมุเรราชันสัสุนันตุตะขโมกทังสเคกาเมจรุเปสิริสีคารัจเตจตาลิเขวิมาเนทิเปละเทจะคาเมตลุวนาคาหเน เคหะวทุงเหเขเตภุมาจยันตุเทวาชละถะละวิสเมยะขาคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายมทันตาธรรมสวนากาโลอายมทันตาธรรมสวนากาโลอายมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนาสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตา เยพุทเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจาอัตโคจตุนางสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยพุทเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจา ยันนุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปัสสังกะเมยามะอุปัสสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยทัปปินามะพะละวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังปัสสาเลยาปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาทเตวาเอกมันตังทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหา อาคตัมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกปัจเจอิมังคาทังอภาสิสันตาภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาลาทิวะเนตานิคะหเตวาอินทาริยานิลักขันติปฏิตาติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิจเตวาคิลังจเตวาปริคังอินทาคิลังโอหัจจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยกิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโคอภควาภิกขุอมันเตสิเยพุทเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาตันนิปติตาหนติตถาคตัง ทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยทัปปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทัปปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังกิตายสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกาโลธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกมนุกสามิยะถาภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาลันตินาสันลีนา โลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนะมานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเวตโตอมันตยีสถาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปะมักกะลุงสุตวาพุทธศาสนานังไตสัมปาตุลุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกตตามาตะคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมุสานามัทสุงอเปเกนตามัทคุงทิสาสภาพุตาหุงตัจจสพังอภิญญายาววะขิตตวานะ จักขุมาตโตมันตเยตถาสวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสตสตตะสหัสสาวยคาภูมากปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัสสิโนวัฏมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังจาสหสาเหมวตายคานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัสสิโนวัฏมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวัตโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสะหัสสายคานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวัตโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตมิตาปัญจสตายคานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวัตโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุรสาธิเวสนังพิญโยนังตตะสหัสสังยัคขานังปยุรุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมัญจาทิสังราชาทัตตละโทปัสสาสติกันทพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหโอนธรรมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวภะโวนธรรมนามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตนวโตยสัสสิโนมันธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวนธรรมนามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตนวโตยสัสสิโนมันธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหวนธรรมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวโตยสัสสิโนมันธรรมนาภิกมุภิกนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตละโททักขิในนาวิรุณหโกปจิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลลมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาสถามายาคุเตนถุเอเตนถุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามะเซนโทจักินนุคันถุนิคันถุจปานาโทปามโยจะเทวสุโตจะมาตลิจินตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูบัญจสิโคเจวะ ติมพลูสุยวัจสาเอเตจันเยจราชาโน คันธภาสหราชุพิมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสลาสห ตัจกากัมพาลสัตตลา ตลาอาคูปยคาสหายติพิยามุนาทัตตลทาจาคุณาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปะคัสสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสาหาลันติทิพาทิชาปขิวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนะมัจฉปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนาโน เคมมากาสิพุนโท สันนาหาหิวาจาหิอุปาวหายันตา นาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวสวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลคชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติ สุจิตติจาปหาลโทนมุจีสหตตัญจพลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังละหูพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสะสหเมตตากรุณากายกายิกาอคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสทากยาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวโตยสัสสิโนมันธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรขิตาสุยันสูปนิสาเทวาตุริยมาคูปุรขิตานักขตานิปุรขิตวาอาคูมันทวาลหกาวาสุนางวาสโวเสนโทสโกปาคาปุลินทโททเสเตทัสสทากยาสเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวัตโตยสัสสิโนวันธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูหัสภูเทวา ชละมาขิสิขาลิวะอลิทกาจโลชาจะอุมาปุพานิพาชิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาตุเลยรุจิลาอคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทัสสทากยาสเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวัตโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามนุสามนุสุตมาคิทาปทูสิกาอคูอโคมโนปทูสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตาวสิโน ปาลคามหาปาลคาอคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสทาคยาสเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวัตโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงมิคุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอคุยเบคนาสาสหโอทาตะไคหาปะโมคะอคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาลคชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยติสาอภิวัสติทเสเตสะทธากายาสเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนวัตโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัทกาจะยัสสสิโนสัมพิตกาลมะเสนาโชติโชตินามาจาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทเสเตทัสสทากยาสเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเทเตเทวติกายาสเพนะนัตตวนิโนนามันเวนะอคันชุงเยจันเยสัติสา สหปวุฒชาติมคิลังโอคาตินะมนาสวังทะเคโมคะตะลังนาคังจันทังวาสิตาสิตังตุพัมมาปรมโตจับปุตตาอิทิมโตสหสนากุมาโลติโสจะโสปะคสมิติวนัง สหัสสะพมโลกานังมหาพัมมาพิตินติอุปปันโนชุติมันโตพิสมาคายโยยะสัสสิโสทเสตัสสะทเสตถาอิสราอาคูปเจกาวสวัตติโน เตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเก มาลเสนาภิกามิปัสสะกันนะหสามันทิยังเอถาคันนะหัตถะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตถาโคจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปานินาสารมหจจะสลังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตัสโทตถาโสปจุทาวติสังกุโธอัจยังวเสตัญจะสพพังอภิญญายาววะขิตวานาจคุมาตโตมันตเยสถาสวเกสัสเนระเตมาลเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกลุง สุตวาพุทธศาสนัง วีตาลเคหิปกามุงเดสังโลมัมปิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเตบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคา จะสัพจะสะพัมมชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธารณิธารณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนนะเมลุราชพลนรชีชยชยคัมพีละโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันถกชยชยคัญชคนนตุลงสุกละผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยยาตาชิตะชิตะเตนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณี ตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินตทาชยชยมังกลาดลัญญาภวัคเคชยชยวรุณยักเคชยชยลักขเสสุรภุชเตชาชัยยชยพัมเมทัคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชย ปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกะพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุลักโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาลวิอินโทจเวนเตยโยจักุเวโลวลุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลตัทตรัตถโกอัฏฐารสมา มหาเทเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยลาโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา พัมพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเทปทักขิเน เตอัฏฐ ลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโลคาสุขิตาโหทะสหสเพหิญาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนา เตสัง สัพเพ ปูเรนตุ มโนรถายุตายุตตะกาเลปวสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทถวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสวัตเถียวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันธเปติวิวารติวิภจติอุตตานีกโรติสเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันธเปติวิวารติวิภาชติ อุตานีกโรติสเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสเพธรรมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอันตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อตีตังนานาวาขเมยยานปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปหินันตังอปันตจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตไปแล้วก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธมังตัถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุพโลหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแงนไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจามาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังขารันเตนามหาเสเนนามัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวัง วิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะระโตติ สันโต อจิกขเต มุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādā Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจโตสพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจโตสพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจโตสพเพปิสาสพเพยคาสพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจโตสพเพอาจาริยุปัจจยายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจโตสพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจโตสพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจโตสพเพสามิตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลปุถิคะเลแต่หิงแต่หิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสนทิงกโรเตถาวิหารามัทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานปติอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปีจะอันทาสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปาปาติกา นิญญาณิกังธรรมวรังปจิตจปฏิจจะเตสเพปิทุกขสากโลตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทลาจะปุคลา สังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายาจะหิตายาจะอมเหรคตุสธัมโม สเพปิธรรมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธัสสะ พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ วุธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันตชัง นิจังละขันติปุนตะกัง เอวังธัมเมนะราชโนปะชังละขันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุขาพยาปตาจะนิพยาสุขปตาจะนิสุกาวตุสเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัพพตังบุญญาสัพพทังสเพเทวานุโมทันตุสัมภาสปติสิทธิยา ทานังทัตตุสถายาทีลังคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนาโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสาปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนาโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนาโสทีโหนตุนิรันตรัง สเพพุทธาปรปตาปัจจิกานาจะยังพลังหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโสสเพพุทธาปรปตาปัจจิกานาจะยังพลังอรหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโสสเพพุทธาปรปตาปัจจิกานาจะยังพลังอรหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโส สเพพุทธาปรปตาปัจจิกานาจะยังพลังอรหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโสสเพพุทธาปรปตาปัจจิกานาจะยังพลังหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโสสเพพุทธาปรปตาปัจจิกานาจะยังพลังอรหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโสสเพพุทธาปรปตาปัจจิกานาจะยังพลังอรหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโสสเพพุทธาปรปตาปัจจิกานาจะยังพลังอรหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโสสเพพุทธาปรปตาปัจเจกานาจะยังพลังอรหันตานาจเตเชนะละคัมมตมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ